นี่ได้ที่แล้วนะคะ เครื่องมันสุกดีนะเนี่ยเราผัดเครื่องก่อนให้เครื่องมันสุกให้ดี สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้ก็มาเมนูไข่ เช่นเคยนะคะ คือว่าเรามีไข่เป็ดที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะทำให้มันหมดๆเนี่ยไว้หลายวันเดี๋ยวมันก็จะเสียไข่กำลังใหม่ๆสดๆกำลังน่ากินอยู่ วันนี้คือเป็นเมนูที่แกงเขียวหวานไข่เป็ดนะคะ เครื่องเครื่องเราใช้สองชนิด ถ้าเอาแต่เขียวหวานอย่างเดียวมันก็ดูเขียวๆไปหมดเราใช้เครื่องแกงเครื่องกะทิไปหน่อยนึงนะผสมกันออกมาแล้วสีสันมันจะสวยมากเอาสองอย่างผสมกัน เนี่ยเครื่องแกงกะทินิดนึง เครื่องแกงเขียวหวานนิดนึงสองชนิดนะคะ เนี่ยแกงนิดเดียวแกงไข่สี่ลูกเองนะง่ายๆแล้วก็มีใส่มะเขือเปราะหน่อยนึงเนี่ยมีกะทิกล่องนะคะ มีใบโหระพาแล้วก็ใบมะกรูด มีน้ำตาลปี๊บ กะปิอย่างดีกะปิอย่างหอมนะกะปิใช้น้ำพริกก็ได้ ทำแกงก็ได้กะปินี่สุดยอด หอมมากเนี่ย กะปินะเนี่ย เราแกทั้งแกงทั้งน้ำพริกทั้งผัดทั้งอะไรอยู่ในกระปุกเดียวกันหมดเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้หลายอย่าง นะซื้อทีเดียวเลยเพราะมัน ไว้ได้มันไม่ดำไง นะคะเนี่ย วัตถุดิบของเรานะคะเอาโอเคตอนนี้เราจะทำไอ้มะเขือเนี่ย หั่นมะเขือใส่ไปสักนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ใส่ใส่เยอะ มะเขือนี่ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อมานิดเดียว เพราะเราไม่เราไม่แกงมากแกงนิดนิดหน่อยหน่อยแกงถ้วยเดียวไง ซื้อมะเขือมาห้าบาทวันนี้ สี่ลูกนี่ห้าบาทเอง อ่อนมากมะเขือนี่ เนี่ยมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็ตามไปดู เราจะไปที่ครัวร้อน ตามมาตามมา เนี่ยนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็กะปิด้วยเนี่ย อย่างละนิดละนิด คลุกเคล้าให้เข้ากัน กะทิใส่กระทะก่อน จะเป็นหางก่อนนิดๆหน่อยๆผัดเครื่อง เครื่องใส่เลย เนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วถ้าเราผสมกันสองอย่างนะ สีมันจะสวย ไม่ว่าเราจะแกงเขียวหวานอะไรก็ได้นะเอาเครื่องเครื่องกะทิผสมไปหน่อยนะเคล็ดลับ เนี่ยสีมันจะออกมาสวย จะไม่เขียวยังเกินไป มันให้ความให้สีแดงๆอยู่นิดนึงแล้วกินอร่อยด้วย น้ำตาลดอกมะพร้าวใส่ไปเลย ใส่มะเขือเยอะเลยหน่อย เติมน้ำ ใส่ใบมะกรูด ออกไปเลย ใบมะกรูดที่ใส่ไปก่อน ข้นไปนิดนึง ใส่น้ำนิดหน่อย โอ้ยอร่อยนะไข่นี่ สุดยอดเลย เริ่มนะคะใส่ไข่เลยเนี่ยไข่ต้องตอกก่อนถ้าไม่ตอกก่อนเผื่อมันเน่ามันเสียมัน จะ เสียหมดทั้งกระทะ สุดยอดไข่นี้ อ่าสี่ใบพอแล้วก็ใบโหระพา โรยไปเลย นะคะใส่เลยโรยไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย หัวที่มันเหลืออยู่ก็ก้อนเนี่ยนิดนึง อ้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้อร่อยจริงๆเลยนะมั้ง น้ำปลานิดนึงนะให้มัน ตามความอร่อยขอน้ำปลานิด เพิ่มรสชาติ เสร็จแล้วนะคะแกงไข่นะคะแกงเผ็ดไข่ไม่ใช่ไข่หวานนะมันลักษณะคล้ายๆไข่หวาน แต่เรียกว่าแกงเผ็ดไข่ นะวันนี้จี้เพ็กใช้สองเครื่องผสมกัน จะดูแล้วมันสีสวยนะคะถ้าเราเอาแต่เขียวหวานอย่างเดียวก็ได้ถ้าเราไม่ชอบว่ามันเขียวเราอยากให้มันสีสดใสหน่อยก็เอาสีกะทิเครื่องแกงกะทิผสมลงไปหน่อยนึงเนี่ยเอามากินกับขนมจีนนี่วิธีกินก็กินอย่างเนี้ย เนี่ย ราดเป็นขนมจีนนะแกงเนี่ย เดี๋ยวมันจะอร่อยนะคะ อืม เนี่ยน่ากินมากเลย ขนมจีนแกงไข่หวาน หนึ่งจาน เนี่ยเครื่องสองสีออกมาแล้วจะสวย ทำสีเดียวก็ได้สองสีนี้เราจะไปแกงไก่แกงหมูแกง อะไรก็ได้นะคะที่เราจะแกงเขียวหวานแต่ใช้เครื่องผสมกันสองอย่าง มันทำให้สีสันดูน่าดูขึ้นสวยขึ้นนะสีสันออกเหลืองๆแดงๆมันจะเข้มขึ้นมันชวนกินขึ้นนะคะแต่รสชาติออกมาก็อร่อย เนี่ยวันนี้จี้เพ็กจะทำการชิมแล้ว น่ากินมากๆเลย อืม เครื่องมันหอมนะเครื่องมันอร่อยมากเลย อืมเครื่องแกงใช้ได้อร่อยหอมมาก เนี่ยไข่ ไข่ลงไปถึงเป็นไข่หมกอะนะ ไม่ต้องให้มันสุกมากเท่าไหร่เป็นไข่หมกเนี่ยชวนกิน เขาเรียกไข่หมกกันแบบนี้หนุ่มนะ กินดีมากๆกินสตอ อืมอร่อย อืมเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งแกงไข่ขนมจีน สุดยอด ทำกันง่ายๆนะทำกันกินได้นะเราไม่มีไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้มีไข่อยู่ที่บ้านมีเครื่องแกงอยู่ซื้อเครื่องกะเครื่องกะทิมากับกล่อง แกงกันกินทำขนมจีนกินได้เลยสบาย ง่ายๆอร่อย กินดีมากกินดีมากกินดีมาก รสชาติก็หอมหวนจัง หอมเครื่องแกงมากๆเลยเนี่ยอร่อยเนี่ยแต่มันมันก็ไม่ค่อยเผ็ดนะคะเครื่องแกงเนี่ยมันสีมันสวยแต่ ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่อร่อย กินดีมากๆเลย ได้ได้ ทำก็ง่ายนะเด็กๆทำตามได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะ สูตรของจี้เพ็กนี่ให้มาแล้วสูตรนี้ง่ายมาก นะทำแล้วเราชวนกินด้วยนะกินมากกินขนมจีนนี่สบายสบาย มื้อหนึ่งรอดไปรอดไป ทำตามได้ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะ เอฟ ซี จี้เพ็กหรือเด็กๆนะคะทำตามได้อย่าลืมแล้วเข้าไปกดกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยแล้วก็ไปในช่อง Facebook ก็ไปกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะวัตถุดิบนี้ของจี้เพ็กที่เอามาทำวันนี้ก็นี่มีเครื่องเขียวหวาน เครื่องเขียวหวานแล้วก็นี่มามีเครื่องในเครื่องแกงกะทิสองอย่างเนี้ยที่เราผสมกัน ออกมาสุดยอดเลยเยี่ยมเลย มีแกงส้ม มีกะปิ กะปิก็สุดยอดอยู่แล้วกะปิก็อร่อยอยู่แล้วสั่งติดตามสั่งโกหนุ่มมาได้เลยนะคะถามราคามากับโกหนุ่มนะคะแล้วอย่าลืมไอ้เนี่ย ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ น้ำจิ้มของยันแสงเนี่ยติดต่อโกหนุ่มมาได้เลยกุ้งแห้งน้ำตาลดอกมะพร้าว อย่าลืมนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะน้ำซุปคั่วกับไอ้ น้ำซุปคั่วกับไอ้ ผงปลาแห้งของจี้เพ็กขายกระปุกละสองร้อยคั่ววันต่อวันเลยไม่ได้ข้ามวัน คั่วทุกวันเช้าๆแล้วก็ส่งบ่ายเช้าคั่วแล้วบ่ายส่ง นะคะ กินอร่อยมากอย่าลืมนะคะกดเอ่อ เอฟ ซี ของจี้เพ็กที่ให้กำลังใจจี้เพ็กอยู่ทุกวันนี้จี้เพ็กก็ขอขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย